วันนี้นะครับผมก็จะนำวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ มาทำที่ใส่หญ้าให้น้องกระต่าย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหลใส่ขี้กุ๊กแห่โหลใส่คุกกี้เก่านะครับ ที่เหลือใช้แล้วก็มีตัวห้อยนะครับที่ไม่ได้ใช้งาน มาชมกันนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ ก็ต้องเล็งก่อนนะครับว่าเราจะใช้สูงต่ำเท่าไหร่นะครับ ถ้าสูงไปเนี่ยเดี๋ยวกระต่ายจะกินลำบาก อาจจะต้องเสริมนะครับ ใช้เชือกมาผูกแล้วก็ห้อยเอา ถ้าเกี่ยวกับเหล็กเลยเนี่ยก็คงสูงไปแน่นอนนะครับ ขั้นตอนการเจาะเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ ใช้มีดเจาะให้เป็นรู หลังจากนั้นเนี่ยใช้กรรไกรสอดเข้าไป แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่อยๆเลาะๆๆให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะนี้เลยครับ ผมจะใช้กาวตัวนี้นะครับ เป็นกาวร้อนที่ดับเบิลเหนียวมากๆนะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้ว ก็ติดไว้ตลอดนะครับ ที่อยู่ภายในบ้าน จะใช้กาวตัวนี้นะครับในการ ยึดตะขอกับตัวรางที่ใส่หญ้าครับ ถ้าห้อยกับกรงเลยนะครับ ก็จะสูงไป ผมก็เลยใช้สายชาร์จเก่าที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็มาผูกไว้ เดี๋ยวก็จะเกี่ยวห้อยกับตรงสายชาร์จเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตั้งกันดูนะครับ นี่แหละครับ ที่ใส่หญ้าให้น้องกระต่ายจากวัสดุเหลือใช้ อาจจะตัดเยอะไปหน่อยนะครับ ด้านล่างอาจจะทำให้หญ้าร่วงนะครับ เวลาน้องเขากิน สีชมพูเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะสูงนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง ก็อาจจะต้องไปปรับปรุงใหม่ครับ ก็เป็นการทำที่ใส่อาหารให้น้องกระต่ายแบบเร่งด่วนนะครับ เนื่องจากปีใหม่นี้นะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ยผมมีแผนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วก็ไม่สะดวกพาน้องกระต่ายไปด้วยนะครับจำเป็นต้องทำที่ใส่อาหารเพิ่ม เพื่อที่จะตุนเสบียงให้น้องเขาเยอะๆนะครับ หัวใจหลักของการปล่อยให้กระต่ายอยู่ตามลำพังนะครับ ก็คืออาหารนะครับ แล้วก็น้ำหญ้าแห้งเนี่ยผมจะตุนไว้เยอะๆเลยนะครับ ให้เพียงพอนะครับ แล้วก็น้ำยังไงกระต่ายก็รอดนะครับ จากประสบการณ์ตรงของผมนับสิบกว่าครั้งนะครับ ยังไงกระต่ายก็ต้องรอดนะครับ ถ้าอาหารเพียงพอ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับ Happy New Year merry Christmas.